จูนก็จะมารีวิวขนมแคลน้อยในเซเว่นค่ะ ไปดูกันเลย ทุกอันคือจูนเคยกินมาแล้ว และจูนก็ชื่นชอบ จูนก็เลยอยากจะเอามารีวิว จูนก็จะแกะแล้วก็ชิมทีละอันเลยนะคะ อุ้ยเชี่ยกระจายหมดเลยสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับจูนใน Double June อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจูนก็จะมารีวิวขนมแคลน้อยในเซเว่นค่ะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย โอเค จูนก็จะมาเริ่มจากอันแรกนะคะ เป็นสาหร่าย สาหร่ายมาชิตะรส spicy นะคะ พลังงานเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ ส่วนราคาเดี๋ยวจูนจะขึ้นไว้นะคะส่วนรสชาติเนี่ยจูนก็จะแกะแล้วก็ชิมทีละอันเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าทุกอันคือจูนเคยกินมาแล้ว และจูนก็ชื่นชอบ จูนก็เลยอยากจะเอามารีวิว แต่ว่าที่จะแกะชิมให้ทุกคนดูแต่ละอันเนี่ยก็คือเพื่อให้ทุกคนเห็นถึง react การกินจริงๆ แล้วก็รีวิวรสชาติสดๆ เพราะว่าถ้าเกิดไม่แกะแล้วพูดรสชาติก็อาจจะแบบจำรสชาติได้ไม่หมดตอนที่กินอ่ะเออ มันก็จะเป็นแผ่นประมาณนี้นะคะ รสชาติก็จะเผ็ดเผ็ดนิดนึง แล้วก็เค็มๆ แล้วก็รู้สึกได้ถึงผงๆที่มันโรยมาบนแผ่นสาหร่ายนะคะ นั่นแหละก็นัวๆอืมอันที่สองนะคะ อันนี้เลยอันนี้เนี่ยเป็นทาโร่อบกรอบนะคะรสบาร์บีคิวพลังงานเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ แกะไม่สวยเลย อุ้ย เนี่ย มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แต่อันนี้สามเหลี่ยมมันหักไปเนาะ แล้วก็รสชาตินะคะ แมวแมว รสชาติเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เหมือนเรากินทาโร่เส้นๆน่ะ แบบหลายๆอัน เยอะๆหน่อยเต็มคำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ไอ้ทาโร่ที่มันเป็นรสสีแบบสีส้มเหมือนกันนะคะ ก็คือคล้ายๆกันเลย แล้วก็คือแมวแมวมาวุ่นวายอยู่แล้วตรงนี้นะคะ เนี่ยน้องแมวก็อยากกินด้วยนะคะ ต่อไป นี่เลย อันนี้นะคะเป็นถั่วแระญี่ปุ่นนะคะของอิซิโกหรือว่าในเซเว่นนั่นแหละ พลังงานก็คือหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่ด้วยกันนะคะ อันนี้มัน คือมันคือถั่วแระเลยแล้วจูนยังไม่ได้เวฟนะคะจริงๆเหมือนจะกินได้ทั้งเวฟแล้วก็ไม่เวฟนะคะแต่ว่าจูนเสียดายอะถ้าเกิดแกะแล้วจูนต้องกินเลยแบบให้หมดอะไรเงี้ยนะอันนี้จูนเลยจะไม่ได้ชิมให้ให้ดูอืมมันก็เป็นถั่วแระแล้วก็เค็มๆนัวๆคืออร่อยมากคือทุกคนจะแบบ ต่อให้ไม่ค่อยชอบมาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมากินแล้วคือมันมันติดอะมันต้องกินต่อไปเรื่อยๆแต่ถามว่าตอนแรกอยากกินขนาดนั้นไหมก็คือไม่แต่พอกินแล้ว กินแล้วอยากกินต่อเรื่อยๆนะคะประมาณนั้น เป็นเจด้วยนะคะสินค้าตัวนี้ ต่อไปเป็นตัวที่สี่นะคะนี่เลย กับหัว อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับว่า ฟู้ดฟิตงาแท่งผสมธัญพืชโฮเกนเจ็ดชนิดวงเล็บหวานน้อยนะคะส่วนกิโลแคลอรี่เนี่ยเก้าสิบกิโลแคลอรี่นะคะ กับขนมเท่านี้ก็จริงๆถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆแท่งพลังงานอะคล้ายๆแบบโปรตีนบาร์อะไรเงี้ยน่าจะ แค่แบบฝ่ามืออะ แต่กินแล้วอิ่มไม่น่าเชื่อเพราะว่างามันอาจจะแบบ ไปกระจายตัวในท้องหรือเปล่าถูกด้วยนะสิบบาท อุ้ยเหี้ย กระจายหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูกัน มันก็จะเป็นงาแท่งแบบนี้เลยนะคะ จูนต้องเอามือลองเพราะว่ากัดแล้วมันกระจายเลยนะ อือหืออื้อหือ จูนยังไม่กินหมดนะจูนเก็บไว้ก่อน กินหมดเดี๋ยวโอ้โหกว่าจะรีวิวหมดอ้วนนะคะอ้วน รสชาติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ กลิ่นงางาแล้วก็ ไม่ใช่แค่กลิ่นสิมันเป็นงาเลยนะคะแล้วก็ กรอบมากใครที่ปวดฟันอยู่เสียวฟันอยู่หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับฟันเนี่ยไม่ควรจะกินเพราะว่ามันแบบมันจะปวดเลยมันออกหวานหวานคือมันเหมือนมีอะไรเคลือบเคลือบแบบหวานหวานอยู่แต่ก็ไม่ได้หวานมากนะคะชิ้นที่ห้านะคะนี่เลย อันนี้เนี่ยเป็นธัญพืชอัดแท่งยี่ห้อเกรเน่นะคะรสสตรอเบอรี่ and โยเกิร์ตนะคะ พลังงานแปดสิบกิโลแคลอรี่ด้วยกันนะคะ โอเคแท่งก็จะเป็นประมาณนี้ รสชาติเนี่ย จะค่อนข้างหวาน หวานแบบหวานแบบเค้กแบบขนมเลยอ่ะแบบอย่างนั้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชิ้นที่หกนั่นก็คือ นี่เลย อันนี้นะคะเป็นแรชีสเค้กอันนี้คือออกมาเพิ่งออกมาไม่นานนะคะ อันนี้พลังงานหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ด้วยกันด้วยความเป็นเค้กนะชีสเค้กด้วยมันก็เลยอาจจะดูแบบเยอะๆนิดนึงแต่ว่าทุกคนมันอร่อยมาก อร่อยแล้วแคลยังไม่เยอะอ่ะเออ น้ำตาลก็แค่เก้ากรัมนะคะเดี๋ยวจูนจะชิมให้ดูอันนี้คือไม่อยากไม่อยากแค่ชิมเลยอยากกินทั้งอัน <laughs> นี่อ่ะ จูนไปเจอวิธีใน ใน TikTok มาเขาใส่ในอันนี้นะทุกคน แล้วเขาก็ดึงฟิล์มออกแบบนี้ ดึงฟิล์มออกแล้วก็วางฟิล์มไว้นะคะจะไปบอกทำไมวางฟิล์มไว้อ่ะรสชาติ อืมดูเนื้อ รสชาติอันนี้นะทุกคน มันเป็นชีสเค้กใช่ป่ะมันก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็ ครีมหรือว่าอะไรเนี่ยมันให้มาค่อนข้างหนาแล้วเนื้อเค้กแค่นิดเดียวอ่ะมันก็จะแบบ ครีมครีมนุ่มๆละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยก็รสชาติชีสเค้กเลยอืมดีมากอันนี้ แต่ก็ราคาประมาณหนึ่งนะสามสิบเก้าบาทอะต่อมานะคะเป็นชิ้นที่เจ็ดอุ้ยเห็นยังเห็นยัง <laughs> ชิ้นที่เจ็ดอันนี้เลย ก็เยลลี่ซันสุนะคะของพี่กาแล้วก็พี่สารเนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้วอันนี้ศูนย์กิโลแคลอรี่ด้วยกันนะคะอันนี้ซองนี้เนี่ยจะมีสองรส สองรสนี้แอปเปิลแล้วก็ส้มจูนอะชอบรสนี้ส่วนอีกรสหนึ่งกินได้ไหมกินได้แต่ว่าไม่ชอบเท่าซองนี้นะคะ จูนจะกินทั้งสองรสชาตินะคะ อืม ทุกคนตอนนี้แมวจูนกินชีสเค้กแล้ว แย่แล้วพอแล้วอือหือ เลียไปมันเลย เขาชอบมากนะคะ คือจูนให้แมวกินก็จริงแต่ว่าให้แค่แบบนิดเดียวให้เลียแค่ประมาณแค่สองสามวิแค่นิดเดียวนะคะแค่นั้นเองจูนก็รู้อยู่ประมาณนึงว่าแมวมันไม่ควรกินอะนะ แอปเปิลเนาะเนี่ย อืม เฮ้ยจูนนั่งเอียงวะเนี่ย เอียงทั้งคลิปเลยเหรอ โอเค ก็ รสชาตินะคะ ของรสส้มอ่ะ มันก็จะเป็น คือทั้งสองอันเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเยลลี่อยู่แล้วกลิ่นส้มก็ได้กลิ่นส้มกลิ่นแอปเปิลก็ได้กลิ่นแอปเปิลแล้วก็จะหวานนิดๆ โอเคเลยคือทั้งศูนย์กิโลแคลอรี่แล้วก็รสชาติก็ไม่หวานเกินนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่แบบลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม ทุกคนขออธิบายนิดนึงคือถ้าเกิดว่าจูนกินอะไรทุกอย่างตรงเนี้ยแล้วหน้าจูนค่อนข้างนิ่งหรือดูเบื่อเบื่อคือมันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ จูนเลือกทุกอย่างมาตรงนี้คือเป็นสิ่งที่จูนกินบ่อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าจูนดูหน้าเบื่อ หน้าหน้าเบื่อเบื่อหน้าแบบเซ็งๆเหมือนจะไม่อร่อยจูนเป็นคนที่กินอะไรแล้วหน้ามันแบบนิ่งๆจูนก็เลยไม่ทุกคนจะไม่เคยเห็นจูนรีวิวของกินแบบจริงจังลงในช่องเนี่ยไม่เคย อันนี้คืออยากมาแชร์ให้ทุกคนเพราะว่าชอบจริงๆแล้วก็เป็นแคลน้อยคือมีประโยชน์อะอยากอยากจะให้ทุกคนได้ดูคลิปที่มีประโยชน์ด้วย แล้วก็อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆก็คือการมารีวิวอย่างนี้นะคะอ่านั่นแหละนั่นแหละคือคำอธิบายของจูนนะทุกคน <laughs>
โอเคทุกคนวันนี้จูนก็จะมากินอันนี้นะคะโยเกิร์ตสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ พอดีว่า จะทำคลิปรีวิวพรุ่งนี้แต่ว่า แต่ว่าซื้อมาวันนี้เราตู้เย็นจนมันเก็บไม่ได้นะคะ ก็ต้องกินเลย ตอนนี้มันเริ่มละละลายแล้วอะ่ะ เออ อืม น้องก็จะมาจากซองนี้นะคะ ซองนี้ นี่ อันนี้มันเริ่มจะ melting อืม เปรี้ยวๆ แปดสิบแคลนะคะ วันเดิม อืม อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนี่ เป็นลาฟรุต้าโยเกิร์ตลิ้นจี่นะคะ อันนี้จูนจะชอบมากกว่าตัวนู้นแล้วก็กินบ่อยมากกว่าตัวนู้นเพิ่งออกใหม่เนาะ อันนี้แคลน้อยกว่านู้นคือเจ็ดสิบแคลเท่านั้น ชอบมากชอบมาก มันจะเป็นเป็นลิ้นจี่แล้วก็แบบเหมือนเป็นโยเกิร์ตใช่ป่ะ แล้วมันรู้สึกแบบถึงนมนมอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่ม อ๋อ ยังยังยังไม่ละลายนะคะ นี่ อันนี้ซองมันทุกคน ได้นี้ นี่ขนาดประมาณเท่านี้นะ โอเค จูนกินแล้วนะ เจ็ดสิบแคลเท่านั้น มันจะเปรี้ยวๆ แล้วก็หวานๆหน่อย เนาะ
โอเค เนี่ยคือจบในส่วนของขนม เดี๋ยวไปน้ำดีกว่า